อ่ะสวัสดีครับ Pondduveg โอ้โหคุณมันหล่อเหมือนเดิมเลยนี่
ครับหน้าตาผมไม่เปลี่ยนไปหรอกหน้าตาผมอยู่อย่างนี้
อืม
100 ปีผ่านไปก็อยู่อย่างนี้ไม่หล่อเหมือนเดิม
แล้วทำไมคุณไม่ตัดผมล่ะครับเนี่ยผมคุณยาวมากเลยครับ
ถ้าตัดก็อย่างนี้ไม่ได้เลย
โอ้เออโอ้โหเหาหลุดเออ
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> เหากระเด็นโอเคทุกคนครับก็วันนี้ก็คือมันมีไอ้นี่เว้ยช่วงเนี้ยเป็นกระแสมากเลยก็คือเขามีเบอร์เกอร์ที่ทำเออนี่ไงเออไม่ต้องพูดโคตรเองไหม
ดูไม่ต้องอธิบายอะไรเลยแค่รูปนี้รูปเดียวครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวซูมก่อนคนดูเห็นไหมเนี่ยก็คือเขามีเบอร์เกอร์ที่เป็นแบบว่าเบอร์เกอร์สายชีสนะครับ คือทำมาเฉพาะคนที่ชอบชีสมากๆรู้ป่ะเขามีชีสกี่ชั้นในเบอร์เกอร์นั้นนะ
200 แผ่น
เออคือมันไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากชีสนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพนี้
ไม่มีขนมปังด้วยเหรอ
มี
อ๋อ
ไม่งั้นจะเป็นเบอร์เกอร์ได้ไงล่ะนี่ไงเห็นป่ะ
ชีสแบบเหลวไหม
พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะลนไฟมาด้วยไหมเพราะภาพนี้เนี่ยมันดูเป็นภาพโฆษณาไง
เออคือแบบ เออ
เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ไงโอ้โห
โอ้ยภาพคุณภาพดีมากเลยอ่ะ
เออคือแบบว่ามันจะเป็นเหลวๆเป๋วๆนี่ไงเราก็มีตัวจริงเนี่ยมาดูตัวจริงกันเลยดีกว่าครับ
โอ้ยเราจะดูภาพประกอบทำไมในเมื่อเรามีตัวจริงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ดูนี่มันเหมือนนี่เปล่าภาพปกหรือเปล่า
เออไทยเสิร์ชเลยป่ะ
เราต้องดู insert นะ
อืม ASMR ASMR
โอเค insert เสร็จแล้วนะไหนเขาลองดูซิเอ้ยแต่เขาบอกว่ามันทำให้สุขภาพไม่ดีด้วยนะถ้ากินเยอะ
เหรอชีสมันเยอะใช่ไหม
ใช่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยดีต่อร่างกายนะครับ
อ๋อชีสไม่ดีต่อร่างกายเหรอ
แต่นี่เรานานๆทีไง
ครั้งแรกเลยเนี่ย
มัน
และน่าจะเป็นครั้งเดียวด้วย
คือมันทำให้เป็นไตได้อะไรอะไรได้อย่างเงี้ย
เหรอชีสมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆของแฮมเบอร์เกอร์มันก็ไม่ใช่ของดีอยู่แล้วนะ
มันอาหารขยะใช่ไหม
อืม อันนี้ครับและนี่ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของตัวจริงนะครับลองดูซิเป็นไงอลังการแค่ไหน
ไม่เป๋วเลยอ่ะแบบแน่นแน่นแน่นเอียดเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย <laughs> มันไม่ได้เผาไอ้นี่มาหรอ
เออเป็นแบ
ไหนเอาลงกว่านี้หน่อยด้านนี้ก็
บถ้าสมมติเป็นชีสที่ซื้อมาจากเซเว่นอ่ะมันก็เอามาแปะเลยอ่ะ
ไหนลองดมนี้ลองดมรีวิวกลิ่นก่อน
อันนี้คือผมไม่ใช่แบบว่ากินชีสมาเยอะจนรู้ว่าชีสไหนดีไม่ดีนะครับ
อืม เป็นไงครับชีส ก็คือชีสทั่วไปไหม
มันคือชีสทั่วไปที่อยู่ในเบอร์เกอร์เว้ยแต่ว่า
เออ
อย่างน้อยมันก็ ไม่แข็ง
โอเควิธีกินก็คือปอนต้องลองกินแบบกับขนมปังกัดคำเดียวเว้ยใช่กัดสักซีกหนึ่งเลยอย่าพี่กินช่วยได้
กินต่อป่ะ เอออยากลองไม่ใช่อยากลองชิมป่ะจะได้แบบแบ่งครึ่งเลยไง
เออเออแบ่งครึ่งได้แบ่งครึ่งได้
เดี๋ยวกินแล้วน้ำลายไหล
<laughs> เอาความเป็นจริงมาพี่ว่ามันเหมือนภาพปกอยู่นะ
เหมือนเป้เลยอ่ะ
เออ
แต่มันไม่ค่อยลนไฟนั่นเอง
ตอนแรกคิดว่าภาพมันจะเป็นแบบมันจะไม่เหมือนของจริง
เฮ้ยบางทีถ้าเรากินที่ร้านอ่ะมันอาจจะเหลวก็ได้นะ
ไม่รู้อ่ะ เก็บไปสิได้ไหม
เชีย
เอาจริงปากกัดคำเดียวได้ฝั่งหนึ่งเอ้ยเออเออเออสุดยอด
โอ้ยดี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 
สวย
คุณผู้ชมดูดิผมว่าเจอรี่นี่ยิ้มแก้มแดงแล้วอ่ะ
อืมเจอรี่ชอบใช่ไหม
ใช่เจอรี่ชอบนะครับ
โอเคไหนลองชิมหน่อยครับคำหนึ่งขอคำใหญ่ๆนะ
กินแบบเจอรี่เจอรี่
โอ้โหคำใหญ่จริง
อืม
โอ้โห ขอรีวิวครับเห็นคนเขาบอกเค็มด้วยนะไม่มีรสชาติเลยนอกจากเค็ม
<laughs>
คิดว่าถ้าใส่ชีสกินชอบไหม
อาจจะต้องทำให้มันเหลวขึ้นหน่อยมั้ง
หรอ
มันเค็มอย่างที่เขาว่าเลยอะ
<laughs> จริงเหรอกินไปเรื่อยๆเลี่ยนไหมคำสองคำเลี่ยนไหม
<laughs> อาจจะไม่เพราะมันเป็นรสเค็มมันเลยไม่ค่อยเลี่ยนมั้งแต่ว่ายิ่งเคี้ยวยิ่งเค็มอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออยิ่งกินยิ่งเค็มเนาะ อันนี้คือแค่คำเดียวนะ
อันนี้รู้ไหมว่าเซ็ตเท่าไหร่
สั่งใน Grab 140แต่มันน่าจะละ109 บาทใน Grab นะไม่แน่ใจว่าไปซื้อหน้าร้านถูกกว่าเปล่า
ประมาณ เคยเห็นชีสในเซเว่นป่ะที่มันแบบอันเป็นแผ่นๆผมว่า
เอ้ยแพง
แพงมากซื้อไอ้นี่แล้วเอาชีสไปทำอย่างอื่นผมว่าอาจจะมีประโยชน์มากกว่านะ
อ๋อหมายถึงคนอยากใช้ชีส
<laughs> อยากใช้ชีสอ่ะ
ก็เลยซื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่เป็นชีสแบบนี้
แล้วก็เอาชีสไปใส่อย่างอื่นอ่ะ
อ๋อเออเนาะอาจจะถูกกว่าการที่ไปซื้อชีสเซเว่นใช่ไหม
แล้ว คือเราไม่รู้ว่าเพศชีสนะครับก็ ถ้าสมมติไอ้นี่มันดูถูกกว่าชีสเซเว่นอะนะ
อืม ชีสนี่มันชื่อชีสซาโตโมโต้
<laughs> เหมือนชื่อมั่วเลย <laughs> มั่วปะเนี่ย
มั่ว
ว่าแล้ว
มันก็มีพวกแบบมอสซาเรลล่า พวกชีสแอร์ ไม่รู้มันอันเดียวกันหรือเปล่านะที่เขากินนะ
ช้อน <laughs> ชีสแบบพาเมซานชีสอะไรแบบนี้
เฮ้ยเออ เออลองอีกแบบหนึ่งครับ
มีแบบด้วยเหรอ
ใส่น้ำจิ้ม
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มเขาเรียกซอส
มะเขือเทศ
เออใส่มะเขือเทศเข้าไปมันจะอร่อยขึ้นไหมคุณลองกินดูเพื่อ
Big Sharks โอทาอัสนี
อืม บางทีอ่ะมันอาจจะเข้าก็ได้นะ เออเฮ้ย
ว้าว หยดเหมือนออกจากตูด
โอ้ย
อุ้ยนั่นนะ
หอย
ปาด
อ่าไหนกินนี่ครับมันอาจจะอร่อยขึ้นนะพี่ว่านะตัดเค็มไงหวานกับเค็มเข้ามาด้วยกัน อืม
เคลียร์ปากก่อนด้วยนึง
ครับ
ชิ้นนี้อย่างแน่นเลยอ่ะ ดูเนี่ย
นะ
<coughs> เอานะ
เอาเลยครับ งำ อร่อยขึ้นไหมครับมี หรือเลี่ยนกว่าเดิม ชัดไหม สิวอ่ะ
<laughs>
อืม
ไปจี้ไฟมาครับช่วงนี้
Pondduveg จะไม่มีไฟเลยนะครับ จริงๆจี้มาหลายเดือนแล้วนะไม่ใช่ช่วงนี้นะ เป็นไงรสชาติอร่อยขึ้นป่ะ
ผมว่ามันกลบความเค็มไม่มิดเว้ย
อ๋อคือเค็มอยู่โอ้โกมิกะบาแล้วซอสนี่จะกับขี้ปะติ๋ว
<laughs> มันก็ไม่แย่แต่มันได้แบบประมาณ2 วิคือแบบเคี้ยวไปได้รสมะเขือเทศ 2-3 วิแล้วมันแบบถูกกลบด้วยเค็มหมดเลยอ่ะเข้าใจไหม
อืมเข้าใจอยู่แล้วเรื่องคะแนนคุณให้เท่าไหร่ครับ
เต็มเท่าไหร่ดีอ่ะ
เต็มห้าพอ
4แล้วกัน
อุ๊ย
ผมให้สูงนะเนี่ย4อ่ะ
กินทุกวันเลยครับ
โอ้ยตาย นี่ไม่อยากให้ผมกินอย่างอื่นเลยเนี่ย
แต่ว่ามีคนเขาพูดมานะว่าจริงๆอ่ะ Burger King เขาทำแบบนี้รู้ว่าเพราะอะไร
อะไรชีสเหลือ
เออเขาพยายามจะเอาสต็อกชีสเก่าออกให้หมดอ่ะ
เหรอ
ก็เลยแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าไงเราไปพูดไม่ได้
คือเขาสั่งชีสมาเกินหมูเหรอ
ไม่บางทีชีสอาจจะไม่หมดไงมันจะมีเยอะเกินไง โอ้โหอิ่มเลยนะครับเนี่ย
ลองกินดูดิ
เออผมยังไม่ได้ลองนะผมลองนี้ ยังไม่กิน
ไม่เล่นมุกยางเลย
มันมีความเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ
รู้สึกเลยอ่ะว่าไตผมกำลังทำงานอ่ะ
เค็มเปรี้ยวจริง คือชีสเลยแหละทุกคนชีสเน้นๆนะขนมปังแทบไม่มีส่วนในการกินครั้งนี้แต่ถามว่าอร่อยไหมถ้าคนชอบชีสก็อร่อยนะ
ขอกลับไปกินเบอร์เกอร์หมูเหมือนเดิมดีกว่า
ก็มันเค็มขึ้นจริงนะแรกๆจะเปรี้ยวๆกินไปมันค่อยๆเค็มแต่เบอร์เกอร์ปกติอร่อยกว่านะก็บอกไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนชอบชีสอ่ะ
<laughs> เสียงเลยว่า <laughs>
<laughs>
อร่อยขนาดท้องร้องเลยเหรอ
ไม่ใช่
ใครถ้ามีโอกาสกินอ่ะก็ควรกินนะแต่ว่าผมคิดว่าแบ่งเป็น4ส่วนดีกว่ากินกัน4คนนะครับ
ถ้ากินแบบครั้งเดียวได้อยู่ ลองมากินเฉยๆอะแต่กินถ้ากินทุกวันไม่ไหวนะ
ตาย
ผมว่ามันก็อร่อยแต่ผมให้3ว่ะผมไม่ค่อยชอบชีสเท่าไหร่ครับเอาเป็นว่าก็คือไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพ
กินได้ลองอ่ะได้แต่ไม่ควรกินเป็นอาหาร
คนกินอะไรเป็นอะไรน้ำดื่มอย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยติดตามช่องนี้ได้นะครับ
ลองเลื่อนไปดูคนดูสิ500 กว่าคนนะครับช่วยมาดูเพิ่มหน่อย
ลงคลิปบ่อยไหม
ลงตอนว่างๆนะครับเพราะว่าผมอัดเกมตอนประมาณตี 2 ตี 3มันก็เลยจะ ยากหน่อย
เดี๋ยวจะมีคลิปถ่ายรีวิวห้องด้วยนะเพราะตอนนี้ห้องปอนด์เวกนี่ตกแต่งเยอะเลยนะครับ
ผมชอบแต่งห้องมากเลยนะถึงแม้ห้องผมมันจะแคบก็เถอะ
ครับ
<laughs> และชีวิตการเดินผมก็ลำบากหน่อยนะ
ไปยังครับ
ให้กินให้ออกก่อนเหรอ
ไม่ต้องหมดก็ได้ครับหมดทีคลิปเป็นชั่วโมงเดี๋ยวลองหยิบเป็นแผ่นมากินสิ อยากรู้ว่ากี่แคลครับ search เลย
กี่แคล
เนี่ยเชดดาร์ชีส1แผ่นนะให้พลังงาน113กิโลแคลอรี่เห็นปะ
โอ้ยอันนี้คือเชดดาร์ชีสใช่ไหม อันนี้ 20 แผ่นก็โอ้ย
20แผ่น
2,000 กว่าป่ะ
2,000 กว่าโลเหรอเอ้ย 2,000 กว่าแคลเหรอ
<laughs> อุ้ย 2,000 กว่าโล
อาการคนกินแคลมากไปคือกินมื้อหนึ่งอ่ะเท่ากับว่าจะเต็มปริมาณที่คนต้องการต่อวันแล้วไปแล้วกันนะไปแล้ว
ไปละ ไปลองดูกันแล้วกัน <laughs> ไปลองกินดูนะครับถ้าคุณมีโอกาสได้กินนะแนะนำ4คนดีสุดนะครับไม่ควรกินเยอะไม่ดีจริงๆด้วยความเป็นห่วงจะได้มาดูคลิปช่อง Pondduveg ยาวๆนะครับ
นานๆกินทีอย่างเช่นแบบว่าวันเว้นวันเนาะนานๆกินที
<laughs> โคตรนานเลยอ่ะผ่านไป24 ชั่วโมง
เพราะใคร